สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้สาวโบกับมาส่อนฮวกคือเก่าจ้ะ ตอนนี้รับหน้าที่ถือกับคุ เพราะว่าข่อยเซาหาบหาบพี่น้อง เป็นคุณยายซ่อนกับน้อง เดี๋ยวเรามาชมผลงานนะคะ สาวนี้จะเป็นสาวค่อนข้างยาวพี่น้อง มีน้ำอยู่ไฮ่เดียวค่ะ เดี๋ยวเรามารอชมกันว่า บาทนี้จะหมานหรือไม่หมาน คนสอนไก่จะเป็นลมแบบมากันแท้วะ บรรยากาศได้พี่น้อง ไฮ่อื่นบ่มีน้ำค่ะ เพิ่นขายเขาไปแล้ว เพิ่นขายเขามาแล้ว มีไฮ่นี่แหละพี่น้อง มีน้ำอยู่ไฮ่เดียว เพิ่นทันได้ขาย เราจะมาชมว่า บาทนี้ได้หลายหรือไม่ได้หลายนะคะ โอ้ย เอากันแท้ซะเนาะ เจ้ากับครูก่อนเนาะ คนสิโตกันแท้เนาะ
ค่ะ ถ่ายด้วยค่ะ ถ่ายเลยจ้ะ โอ้ย เห็นแล้ว
พี่น้องเบิ่งนี่ ป๊าด สาวนี่สาว
เห็นบ่ พี่น้องค่ะ เห็น
นี่สาวเงา เบิ่งโตมัน มันบ่ได้โตน้อยเด้นี่ เขาแต่ว่าฮวกโตน้อยพะนะ มันบ่แม่น ฮวกยังสิมาโตน้อย มันสิเป็นขา
แม่นหรอ เพิ่นบ่เห็น
พูดน่ะ พูดน่ะ โตเบิ่ง
หงายหลังเห็นหยัง
บาทเดียว บายบาย